ในช่อง Bananaanddino เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในครูอันตราย EP ที่1ถ้าใครอยากมาดูก็มาดูนะครับ มีหลาย EP เลยนะครับ จะมีซีซั่น2ด้วย แต่ว่าเขายังไม่ออกคลิปซีซั่น2มานะครับอันนี้คือ EP 3ผมดูจนไปถึง EP เกือบสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมา live reaction นะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าใครอยากจะมาดูก็มาเขียนว่า ต่อเขียนว่าครูอันตรายนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ช่องเขาแล้วก็ไปกดเพจไปติดตามเพจเขาได้นะครับ เรื่องราวจะเกี่ยวกับละครครับ อย่าให้เสียเวลาไปกันเลย
ไหนหนูยืนสิ ยืนเดี๋ยวนี้เลย
ไฮไลท์
ตอง แขนขนาดนี้ไหนแม่ดูขาหน่อย
ก็เกี่ยวกับโรงเรียนครับ
ฮะ
ว้า ครูอย่างอันตรายเลยครูคิดดูครูเรียนมาจากไหนครูเรียน คำเตือนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้เหมาะกับผู้ชมที่อายุต่ำกว่า18ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุ18ปีแล้วควรได้รับความแนะนำจากเด็กทุย ถูเข้าปากเลยอะไรนะ ผมล้อเล่นครับอันนี้มันมากกว่า18ปีขึ้นไป ก็คือก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือใช้จิตวิญญาณที่ไม่เป็นจริงเพราะนี่คือเรื่องสมมุตินะครับท่านผู้ชม
อองตอง มาถึงโรงเรียนแล้ว มาโรงเรียนใหม่เป็นเด็กดีนะ เพื่อนๆกับครูจะได้รักนะลูก
ถึงเวลาออกโรงเรียนแล้วลูกไปกันไปกันอันนี้คือโรงเรียนใหม่นะครับเรื่องราวก็จะเปิด
ค่ะแม่
เหมือนแนโนะเลย ใครเคยดูแนโนะมันช่วงนี้มันกำลังจะฮิตอยู่นะครับผมก็ไปดูไปฟัง spoil
เสียงดังเหรอ ฮะฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าเสียงดังพี่จะเสียงดังทำไม นี่
ครูครับผมขอ
ไปเลย
ครูครับครูครับอย่าตีอย่าตีผมฟ้องตำรวจนะครู ผมฟ้องนะพูดจริงเดี๋ยวฟ้องเขาให้เต็มๆโอ้ตีเด็กทำไม ผมเป็นตำรวจนะบอกให้ ไหม ให้เพื่อนผม
เด็กใหม่เหรอ เข้ามาแนะนำตัวสิ
ใช่ ทำไม
เร็วสิ
โอ้ยพูดไม่พอเลยครูพูดคำหยาบด้วยผมแจ้งตำรวจครูพูดไม่ดีกับเด็ก นี่หรอมารยาทครูโง่ใช่ไหมไปเรียนมาจากไหนไอ้ โง่
อ่ะแนะนำตัว
อ่ะให้นำตัว
สวัสดีค่ะ
นั่นไม่พูดขาด้วยทุย
ชื่อ อองตองนะคะเลขที่4ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
พูดครับสิครูเขาเป็นผู้หญิง
ไปนั่งตรงนี้ไป
ไม่ใช่ว่าครูเป็นทอมนะ
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะ
ด่าครูเขาให้ แต่นี่คือเรื่องสมมุตินะครับไม่ต้องไปอินกับหนังบ้าง
ตั้งใจเรียนล่ะ
ขึ้นไปนะครับมันเป็นเรื่องสมมุติครับเดี๋ยวจะมีซีซั่น2มานะครับคือไม่ต้องไปรู้อะไรมาก นะ
สวัสดีเราชื่ออองตอง
เราชื่ออองตอง
เธอชื่ออะไรหรอ
เธอชื่ออะไรหรือ
เราชื่อชมพู่
ไอ้นี่ชมพู่
แล้วเมื่อกี้ที่เธอโดนตี
คือครูเขาเถื่อนอ่ะคือไม่รู้เหมือนกันครู
เธอโดนเรื่องอะไรหรอ
เราอ่ะที่โรงเรียนเราครูไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นนะ โฆษณามาตัดไปโหลดเค้กกันได้นะครับผมมีพรีเซนเตอร์แล้วไม่มี
เฮ้ยอันนี้ตลกอ่ะ You crack me up.
ช่องผมไม่ได้ดัง ครูบอกให้เอาหนังสือขึ้นมาแล้วครูเป็นยังไงบ้างครู มีนักเรียนอยู่แค่4 คนแล้วมีโต๊ะอยู่หลายที่ทำไมไม่มีนักเรียนเยอะกว่านี้ครู ทำไมโรงเรียนนี้มันแปลกจังมีคนเรียนแค่4 คนในห้องแล้วดูมันมีโต๊ะว่างและมี นักเรียนอยู่ในห้องแค่4 คนคิดดูครับ
ครูคะหนูอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ
อยากเข้าห้องน้ำเหรอ ไปเข้าที่บ้านเธอสิ
ใช่
แต่ครูคะหนูไม่ไหวแล้วนะคะ
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวบ้านที่โรงเรียนผมอะ
อยากเข้าห้องน้ำเหรอ
รู้ไหม โอ้ย บ้าไปแล้ว
โอ๊ยครูหนูขอโทษนะครูครูคะโอ๊ยครูหนูขอโทษนะครู
ครู ประกาศเป่าประกาศครับ
หนูผิดไปแล้วค่ะหนูขอโทษนะครู
ครูฆาตกรรมเด็กที่โรงเรียนโปรดระวังครูผอ.
ครูคะครูนะหนูขอโทษนะครูโอ๊ยครูหนูขอโทษนะครูหนูผิดไปแล้ว
ครูฆ่าเด็กครูฆาตกรโรคจิตด้วยครับระวังด้วยนะครับครูทอมครับ
ค่ะหนูขอโทษค่ะครู
ตีเขาให้จนฉี่แตกเลยไหมครู ครูครับผมขอถามเรื่องนึงหน่อย
ฮัลโหลแม่
โอเค
หนูรู้สึกว่าครูประจำชั้นที่นี่แปลกๆอ่ะ เหมือนครูเขาจะไม่ให้นักเรียนไปเข้าห้องน้ำเลยอ่ะแม่ วันนี้มันแปลกๆมากเลย
ต้องเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ครูจะไม่ให้เข้าห้องน้ำบ้าไปแล้วเพราะ
อ่ะดูหัวข้อที่ 4.8 นะคะเด็กๆอ่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ที่ โรงเรียน ของผมอะนะคือแบบเขาให้เข้านะ ใช่
โอ๊ยครูโอ๊ย
โอ้ยดึงผมด้วย
โอ๊ย
เป็น
ครู
แค่เด็กใหม่ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ๊ยครูคะหนูเจ็บ
ครู
เจ็บนะสิดีรู้ไหมเธอเดินเข้ามาเนี่ยมันรบกวนคนอื่นคนอื่นเขากำลังเรียนกันอยู่รบกวนฉันด้วยเสียเวลาอีก
รู้ไหม ผมคิดว่า
แต่ครูคะคือหนูไปเข้าห้องน้ำมานะคะ
ครูเป็นคนแย่มากๆโรงเรียนผมอ่ะบอกเลยว่ามาตอนทันเวลาตรงเป๊ะสบาย
หนูสายไปแค่ 2 นาทีเอง
นี่เธอเถียงฉันเหรอฮะ
เป๊ะไม่มีใครมาสายเนาะ ครูไม่ด่าด้วย
โอ๊ย
รู้ไหมครูอ่ะเป็นคนแย่มากเลยครูอันตรายครูมาจากไหนผมถามหน่อยมาจากนรกปะ
มา ตรวจการบ้าน
โอ้ย
รู้คือตัวตุ๊กแกปะครูเป็นตุ๊กแกปะ ไม่เข้าใจครูเลย ก็ นั่นแหละครับไม่ต้องโปรดใช้วิจารณญาณนะการรับชมคือมันก็อันนั้นนะครับช่วงนี้ช่องผมก็ไม่ค่อยจะมีคนดูด้วย
ข้อแค่นี้เธอยังทำผิดเหรอ
แค่ผิดครูก็สอนสิครับ
ฮะ มานี่เลยเธอสอนนี่ไม่เคยฟังเลยใช่ไหม
จิกหูไม่ได้ครับครู
ฮะ นั่นสิ
ก็แบบฟัง
เอากลับไปทำไมนะ
คือแบบให้ครูสอนพูดดีๆครับ
แกมาให้หมดทุกข้อนะ แกไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านนะวันนี้
ผมขอร้องครับครูพูดดีๆหน่อยนะครับ
คนต่อไป
ไปหน่อย ครูถ้าผมเข้าไปในโลกของครูได้ผมจะใช้ปืนยิงปืนอัดลมยิงเข้าใส่ครูบ้านผมมีปืนเนิร์ฟอยู่
นี่เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่
ข้อง่ายๆแค่เนี้ยเธอยังทำไม่ได้เลยทำก็ทำไม่เสร็จไม่เรียบร้อยด้วย
แต่ครูเพิ่งให้การบ้านหนูไปตอนเช้านี่เองนะคะ
แล้วยังไงล่ะครับ พูดเลย อ้าว รู้แล้วรู้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูไม่มีเวลาทำเลยอะค่ะครู
ไปต่อกัน โอเคไปกัน
อ้าวเหรอคะ
นึกว่าไม่เปิด
แล้วทำไมเพื่อนๆของหนูเขาทำเสร็จล่ะคะอองตอง
ถึงว่าคนอื่นเขาทำเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังผิดอยู่
เพื่อนพักเขาทำกันเสร็จแล้วครูอย่าด่าเด็กใหม่เขาเป็นเด็กใหม่เพิ่งมาจากโรงเรียนอื่น
แล้วมันจะมีความหมายอะไรอะคะคุณครู
รู้ไหมครับว่า
นี่เธอกล้ามาเถียงฉันอยู่เหรอ
เด็กใหม่อ่ะครูห้ามด่าเข้าใจไหมคือเขาด่าในช่วงจำเป็นเท่านั้นครู
ฮะ ลุกขึ้นมานี่สิ เธอหาว่าฉันสอนเธอไม่ดีใช่ไหม
โอ๊ย
ฮะ
ไม่ได้สอนเลยไม่ได้บอกว่าสอนเลย
โอ๊ย โอ๊ย สอนเธอไม่ดีใช่ไหมอองตอง
ผมฟังทีไรหน้าไม่
ตอบสิ ยังกล้ามาเถียงฉันอยู่เหรอ
เคยบอกว่าสอนไม่ดีเลย
หนูขอโทษค่ะ เออหนูขอโทษค่ะ
ครูมันหาเรื่องเอาใส่ร้าย
มองหน้าฉันเหรอ
โอ๊ย
ฮะ
นักเรียนอ่ะที่โรงเรียนผมไม่เป็นนะ
ครูหนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่เถียงครูแล้วค่ะ
คือแบบเด็กนักเรียนเห็นกันทั้งห้องเลยครูประจำชั้นนี่คือเถื่อน
ไป นั่งลงไปเลย ดูไว้นะ
เถื่อนเถื่อน ถ้าผมเข้าไปได้ผมใช้สไนยิงเข้าไปแล้วผมบอกเลยนะว่า รู้ไหม รู้ไหม
อ่ะ เอากลับไปแก้ให้หมดเลย ร้อยจบนะ
โอ้ยร้อยจบเหรอครู ฮะ ห้องผมอ่ะลงโทษแค่30คัดแค่30แล้วผมก็ทำได้อย่างรวดเร็วเสร็จภายในวันเดียวนี่มันจะร้อยจบบ้าไปแล้วครู ครูเป็นไปได้ยังไงที่จะทำอย่างนั้นครูใจร้ายอ่ะ ใจร้ายใจร้าย มาที่หน้าเซเว่นอีเลเว่น
อองตอง เป็นอะไรลูก
อองตองเอ้ยอองตองเหมือนชื่ออองตองที่เพื่อนผมเลย
ตั้งแต่นั่งรถกลับจากโรงเรียนน่ะหนูไม่คุยอะไรเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะครับอองตอง
เป็นไรหรือเปล่าคะ
เนี่ยที่ผมก็ add เขาที่ Roblox ด้วย
ตองทำไมร้องไห้อะลูก
ทำไมร้องไห้ลูกรัก
นี่ แขนหนูไปโดนอะไรมา
ไปโดนอะไรมาโดนครูข่วนค่ะครูเป็นแมว
หนูไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอลูก หนูไปไหนมาหรือเปล่า
ครูประจำชั้นตีหนูแม่
ครูประจำชั้นตี
โดนครูตี
โรงเรียนใหม่เนี่ยนะลูก
ครูก็เป็นตัวตุ๊กแก
ไหนหนูยืนสิ ยืนเดี๋ยวนี้เลย ตอง แขนขนาดนี้ไหนแม่ดูขาหน่อย
มาดูตรงกลางนะ
ฮะเขาทำ เดี๋ยวนะหมุนตัวสิ
เฮ้ย ครู
ครูทำหนูขนาดนี้เลยเหรอตอง มันเกินไปแล้วนะ แม่รู้ว่าหนูอะเป็นเด็กดีหนูไม่เคยทำตัวไม่ดีเลยนะลูก
จริงด้วย
มันหนักหนาอะไรทำไมครูเขาตีหนูขนาดนี้ลูก
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย คุณครูแย่ไปแล้วคุณครูเป็นอะไรเนี่ยเป็นนี่ก็เพราะ
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ ไป โรงเรียนกับแม่ป่ะ
แม่ไม่ไปแม่ไปหนูกลัวหนูไม่ไป
อะไร
อองตอง ครูไม่มีสิทธิ์ทำโทษหนูแบบนี้ แม่ไม่เคย
ครับ
หนูไม่อยากไปหนูไม่อยากไปแม
ตีหนูแบบนี้เลยลูก ออง่ตองยังไงก็ต้องไป
ชามันน่ากลัวมากเลยครับถ้าผมยิงเข้าไปจะผิดกฎหมายหรือ
ครูทำแบบนี้ไม่ได้ครูไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหม
หนูไม่ไ
จะโดนครูตี
ไปตอง
ป
นะ
ตองเชื่อแม่
เรียกเอานะ
ไม่อย่างนั้นนะแล้วถ้าหนูโดนทำร้ายทำยังไง โรงเรียนนะลูกไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์น่ะ ฮะ หนูเป็นลูกแม่นะใครทำหนูก็ไม่ได้
แม่ไม่ไป
ใช่
งั้นหนูนั่งนี่เดี๋ยวแม่ไป้เอง
ใช่อยู่แล ว มันก็ต้องอยู่แล้วครับ มาเลยไปที่โรงเรียนเลยแม่จัดการมันเลย ให้มันตายเลย
คนไหนครูประจำชั้นอองตองคะ
โน่
คุณครูเป็นครูประจำชั้นอองตองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม ครูมีสิทธิ์อะไรมาตีลูกฉันคะ
เออ ไอ้นี่นี่โง่ชะมัด
ฉันตีลูกคุณตอนไหนคะ
ผมก็ดูซีรีส์นี้ไปแล้วคือแบบ
ครูแน่ใจเหรอว่าครูไม่ได้ตีอะหลักฐานไม่อยู่ทนโท่อะ
เกลียดอะคือแบบ ไม่ใช่นะมันไม่ได้น่าเกลียดแต่ครูมันทุเรศ
คุณคะ ฉันเป็นครูนะคะ
ฉันเป็นครูนะคะฉันก็ทุเรศนะคะ
เป็นครูแล้วมีสิทธิ์ทำร้ายนักเรียนเหรอคะ มีสิทธิ์เหรอครู
นี่คุณคะ คุณเอาเรื่องแบบนี้มาพูดได้ยังไงคะในโรงเรียนนะคะ
นี่มันโรงเรียนใช่ครับแต่ครูอันตราย
หรือว่าครูทำร้ายเฉพาะเด็กใหม่คะ
ครูมันอันตรายโรงเรียนนี้จะขาดทุนเพราะคุณ
ครูคะครูเป็นครูประจำชั้นของยาย่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นครูประจำชั้น
คุณรู้ไหมว่าลูกฉันอะปัสสาวะอักเสบเพราะเวลาปวดฉี่อะครูไม่ยอมให้ครูลูกฉันเข้าห้องน้ำ
พวกปัสสาวะอักเสบ โอ้โห
นี่
เหมือนกันเลยเหรอคะ
เหมือนกันเลย
คุณคะ
ใช่ เอาโฆษณามาติด
ใหม่
โอ้ยเอ้ยเราเลย
บะหมี่ลักกี้มีรสมันกุ้งและผัดฉ่า
คัดน้องเป็นไรอ่ะ พุ่มหิว
คุณมาพูดแบบนี้มันฉันเสียหายนะคะ
มันไม่เสียหายครับครูเถื่อน
เรามีหลักฐานนะคะ
ครูมันอันตราย
หลักฐานที่คุณเอามาเนี่ยมันเป็นหลักฐานแบบไหนอะคะเด็กอาจจะโกหกคุณก็ได้
ครูมาจากโรงไหนครูมาจากคุกใช่ไหมครูติดคดีใช่ไหม
มากล่าวหาฉันลอยๆฉันเสียหายนะคะคุณ
คุณเคยติดคดีใช่ไหม
ครูแน่ใจเหรอว่าครูจะเอาหลักฐาน
ใช่ค่ะฉันจะเอาหลักฐานนะคะ เพราะฉันไม่ได้ทำ
มีหลักฐานเพียบเลยครู
ครูแน่ใจนะ
ครูอย่ามาหลอก
นี่ไงคะหลักฐาน อันนี้ของยาย่าค่ะเนี่ยค่ะ
ผมรู้นะ
ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะนอนโรงพยาบาลอยู่ 2-3 วันเนี่ยค่ะแล้วนี่หลักฐานค่ะอองตองชัดๆเลย
เนี่ยดูดิหลักฐานมีหมดแล้วหลักฐานถูกถ่ายมาแล้ว
ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ มันคืออองตอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย เพราะตอนนี้ช่องผมกำลังขาดทุนอยู่เลย ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ไอ้ครูเอ้ย ถ้าได้เข้าไปนะ จัดการยิงปืนหน้าเละแน่นอนไอ้ครูเอ้ย